รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายความฝันค้นหาแรงบันดาลใจ ผ่านมุมมองและประสบการณ์ที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมเลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเลือกเองกับรายการ iStyle จากตำนานนักมวยที่เชี่ยวกราดในสังเวียนผ้าใบ เจ้าของแชมป์ สิบ เส้นทั้งในและต่างประเทศ เจ้าของรำมวยไทยที่สวยที่สุด สิบเอ็ด ปีซ้อน จนได้รับฉายา ราชาน็อกเร็ว ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการหมัดมวยไทยให้โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ และความโดดเด่นของเขาก็นำไปสู่การสร้างโมเดล character เกมยอดฮิต กับตัวละครสกัดใน Street Fighter ด้วยความพลิกผันโชคโชนในชีวิตนี้แหละค่ะ ที่เราจะมาพูดคุยกับเขากันในรายการ iStyle กับคุณสกัด พรทวีไปกันเลยค่ะ
อาจารย์เคยต่อยต่อยสลบกลางอากาศหลายคน มันมีครั้งหนึ่งในลงราชาน็อกเอาท์ของประเทศไทย
เพราะฉายาอาจารย์คือราชาน็อกเร็ว
ครับ ครับน็อกเร็วด้วย
เร็วสุดเท่าไหร่คะ
สี่วินาทีชกกับโป้งโป้งโป้งลงเลย ถ้าเราชนะตัวเองไม่ได้ ถ้าเราไปยอมแพ้ตัวเองมันก็มันก็เราท้อเราไม่ท้อดีกว่า จากเราซ้อมแค่นี้เราซ้อมหนักอีกได้ไหม
อืม
เราซ้อมหนักอีก
ค่ะ
จนกระทั่งมันประสบความสำเร็จ
และตอนนี้ไมค์ก็นั่งอยู่กับสุดยอดปรมาจารย์มวยไทยแล้วนะคะ อาจารย์สกัด พรทวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ต้องนั่งห่างๆหน่อยกลัวแบบว่าหมัดหมดมาลง
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อาจารย์ยังดูแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ขอรบกวนถามอายุหน่อยเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ ห้าสิบแปดแต่หัวใจสิบแปดเอง
สิบแปดด้วยหัวใจยังกระชุ่มกระชวยอยู่เลยนะคะ
ครับครับ
แสดงว่าอยู่ในวงการมวยนี่มา
โอ้
ตั้งแต่
อาจารย์ชกมวยประมาณยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปี
ครับเริ่มชกมวยมาก็ประมาณสิบเอ็ดขวบ
อือหือ ก็เริ่มมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ยังไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะ
เด็กๆครับ
เราก็ฝึกซ้อมมาได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนตอนนี้อาจารย์ก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการมวยอยู่ป่ะคะ
ใช่ใช่ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่แล้วก็เป็นคุณครูแล้วเป็นอาจารย์ที่สอนนักมวยค่ะ
แข็งแรง ปรมาจารย์เลยครับ
สอนอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ตอนนี้สอนอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์แล้วก็สอนอยู่ที่ไทยบ็อกซิ่งมาสเตอร์
อืมค่ะ
สองที่
เป็นอาจารย์แนวไหนดุไหม
ดูครับ
สอนเด็กแนวไหนเวลาสอน
สอนแบบสอนให้ใช้อาวุธให้ถูกแล้วก็ให้คม
อ่า ค่ะ
ให้เร็ว
คมเหรอ
คมไหมก็มีดเนี่ยสามารถตัดชั่วขาดแล้วก็ยังยังไม่ออกคือสลบก็หลบสลบกลางอากาศ
ยังไม่ออก
เพราะอาจารย์เคยต่อย ต่อยต่อยมวยอ่ะมันมีต่อยสลบกลางอากาศหลายคนอย่างเช่นเขาผ่องเนี่ยรู้จักไหมเขาผ่องสินสิชัย
อืม ยังยังไม่ทันเท่าไหร่
เหรียญเงินโอลิมปิก
อ๋อ
คนแรกของประเทศไทย
โดนอาจารย์ฟาดกลางอากาศมาแล้ว
นะครับแล้วก็หลายคนอย่างแก้วอย่างหลายคนมวยเทวดานักมวยเทวดาต่อยน็อกมันมีครั้งหนึ่งในลงราชาน็อกเอาท์ของประเทศไทย
อืม เพราะฉายาอาจารย์คือราชาน็อกเร็ว
ครับ ครับน็อกเร็วด้วย
เร็วสุดเท่าไหร่คะ
สี่วินาที
จริงเหรอแค่แบบเริ่ม
ครับ ชกกับโป้งโป้งโป้งลงเลย
ด้วยด้วยท่าไหนอาจารย์เข้าเขาตอนไหนตอนนั้นหมัดเข้าเลย
หมัดหมัดหมัด หมัดเก่ง
อืมแล้วก็ยังกวาดมาอีกหลากหลายแชมป์ทั่วประเทศทั่วโลก จริงๆ ตอนนี้ถ้าเรารวมราง
ใช่ คือเราต่อยมีทั้งไทยสากลและคิกบ็อกซิ่ง
อืม
อาจารย์จะเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งคนแรกของประเทศไทย
อืม
ซึ่งต่อยในนามของประเทศออสเตรเลียอาจารย์ภูมิใจคือตรงตรงที่เฮ้ยที่แรกปีแรกนี่เราไปสอนมวยที่ประเทศออสเตรเลียใช่ไหมพอสอนไปบอกว่ายินดีต่อยให้ประเทศออสเตรเลียได้ไหมต่อยในในนามสัญชาติของออสเตรเลียนะเราบอกว่าต่อยได้แต่ขออนุญาตเอาธงชาติไทยขึ้นด้วยเออคือคนภาคภูมิใจเราตรงนี้เขาก็ไม่ว่าเราก็เลยได้ชกเป็นชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแชมป์ที่ได้มา
แล้วก็มามีแชมป์มวยไทยแชมป์มวยอายุสิบแปดปีนี้แชมป์เส้นแรก
อืม
ราชดำเนิน
ค่ะ
ครับ แล้วก็เส้นที่สองก็ ชกที่เวทีมวยลุมพินีไลท์เวท
อืมเวที
เอ่อ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับแล้วก็นี่แล้วก็กลับมาชกอีกรุ่นหนึ่งราชดำเนินคือจูเนียร์เวนเตอร์เวท
ค่ะ
นั่นก็กลายเป็นคือเป็นแชมป์สองเวทีพร้อมกันลุมพินีคนละคนละ weight นะ
อ่า
ลุมพินีไลท์เวทจูเนียร์เวนเตอร์เวท
ค่ะ
ราชดำเนินก็เป็นสองแชมป์
อืม
อันนี้เราน็อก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 จนหัวหน้าเขาอยากจะ เบนเข็มให้เราชกสากล คือชกมวยสากลแค่สองครั้งแล้วชิงแชมป์โลก
คือ
ซึ่งในโลกนี้หาไม่มี
แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้โลดแล่นแค่ในสนามมวยจริงๆด้วยนะ กลายเป็นต้นแบบของ character ชื่อดังในเกม
ใช่
Street Fighter นี่ทุกคนต้องเคยเล่นมายังเคยเล่นเลยเพราะว่าถูกแบบพี่ลูกพี่ลูกน้องผู้ชายให้แบบลองเล่น
ครับ ได้ใช่ไหม ส่วนมากเขาจะเล่นเขากดไปมาแล้วสกัด
<laughs> สกัดตัวใหญ่ๆออกอาวุธ
ไทยแลนด์สกัดพรทวีเขาจะพูดทำนองนี้
ใช่ค่ะ มาได้ยังไงอะคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราไปโชกเรื่องเรื่องของเรื่องเมื่อก่อนเราไปชกญี่ปุ่นนะชกประมาณสี่ห้าไฟต์ไม่เคยแพ้เลย
ไปเข้าตาใครที่ไหนยังไง อืม
เราก็เห็นแล้วก็ชอบหมัดอันนี้เห็นใครจำท่าหนึ่งได้ไหม
อืม
เขาจะ tiger uppercut
ก็ปรากฏตัวเลย <laughs>
เล่นไหม
เออ เคยเล่น
Tiger uppercut ใช่ไหมนั่นแหละฉายาได้มาจาก
ค่ะ
Tiger uppercut เอง
แล้วก็เลยไปเข้าตาคนสร้างเกมว่าท่าไม้ตายแต่ละท่าเนี่ยหูเร็วมาก
ใช่ ใช่ แล้วก็ไปชกญี่ปุ่นชกคมแท้เนี่ยท่าที่เขาเห็นเราชก
ค่ะ
uppercut ก็เลยเขาตากรรมการว่าเถอะของ Street Fighter ก็เลยเอามาสกัดไทยแลนด์
อืม จริงๆเป็น character เริ่มต้นของเกมเลยถูกไหมคะ ในในตัวแบบ
ใช่ใช่ ตรงก่อนมีสี่ตัวสี่ตัวแรกอ่ารู้
สามสี่ตัวแรกสี่ตัวแรกอ่าใช่ แล้วก็เป็นตำนานของไทยเลย จริงๆคนไทยบางท่านอาจารย์เขารู้กันไหมคะว่า character นี่แหละคืออาจารย์
รู้รู้
แล้วก็อาจารย์ก็อยู่ที่นี่แหละ ก็ยังสอนมวยไทยอยู่ที่เมืองไทยนี่นะคะ
ครับ แต่ยังไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยออกสื่อ
จนกระทั่ง
อืม
วันหนึ่ง
ค่ะ
เสกโลโซได้มาทาบทามว่าอาจารย์ยินดีจะไปเป็นครูฝึก
ค่ะ
เป็นอาจารย์ใหญ่ให้เราได้ไหม
อืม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 
คือโลโซเขาจะตั้งยิมมวยคือ คณะสอโลโซ
ค่ะ
ก็เกิดที่ว่าทำไมเออคนนี้ จะมีเขาเขาก็ถามว่าจะมีอาจารย์มาสอนที่นี่ไหมเขาก็แนะนำตัวเรา
อืม ก็เลยพูดถึงขึ้นมา
พูดถึงขึ้นมาบอกเขาเราบอกเอ้ยสกัดเอายังอยู่เหรอเราเราไม่ค่อยออกสื่อไง
ค่ะ
พอทีนี้พอออกสื่อปั๊บนี่แหละคือสิบสองแชมป์ จนก็ต้องรู้ว่านี่เหลือสิบสองแชมป์แต่ไม่มีใครรู้ไงมันเหมือนกับเราเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียตอนนั้นคือผิดหวังนิดหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ ดูชีวิตโลดโผน แล้วก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว
ลดผล
สูงสุดอีก แล้วก็ได้เป็นต้นแบบของเกมชื่อดัง
อ่า
Street Fighter แต่ใครจะรู้ว่าพอชีวิตขึ้นไปเยอะๆแล้ว บางจุดก็มีลงนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
่
เราพักกันสักครู่ก่อน เรายังอยู่กับสุดยอดปรมาจารย์มวยไทยนะคะ นั่งอยู่กับเราตรงนี้ ไปพูดคุยเรื่องราวชีวิตของอาจารย์สกัดกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นในความรักของมวยไทยกันกับรายการ iStyle ช่วงหน้าค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ iStyle กับอาจารย์สกัด พรทวีค่ะ ย้อนกันไปหน่อยนะคะว่าจุดเริ่มต้นอาชีพนักมวยมาได้ยังไง ตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบที่อาจารย์บอกว่าเริ่มชกมวยป่ะคะ
ใช่อาจารย์เริ่มชกมวยมาตอนสิบเอ็ดขวบคือสมัยนี้เขาผูกกระจับข้างนอกอ่ะไม่ได้ผูกกระจับข้างในนะ
อืม ใส่กระจับข้างนอก โอเค
เข้าใจยังเข้าใจยังอ่ะเหมือนที่เราเป็นนักเรียนอยู่
<laughs> ค่ะ
อ่ะก็คือตระกูลของอาจารย์เนี่ยเป็นนักมวยกันหมดเลย
อืม
ถ้าย้อนไปในอดีตนะ
ค่ะ
ตอนเด็กก็คืออยากจะเข้าเมืองไทยเข้าเข้ามาเข้ามาในในใน
จะเริ่มซ้อมเริ่มชก เข้ากรุง
เข้ามาเข้ากรุงกรุงเทพโอเคเข้ากรุงเทพอยากจะเอออยากอยากจะมีชื่อเสียงในกรุงเทพมั่งชกในในต่างจังหวัดประมาณยี่สิบกว่าครั้งไม่เคยแพ้เลยจนกระทั่งมีค่ายมวยพรทวีค่ายหนึ่งเขาจะพิสูจน์เขาเอาเอามวยค่ายเขาแล้วจะซุ่มไปกินเราก็โดนน็อกเราโดนเราน็อกเขาก็เลยมีครั้งหนึ่งมาชกที่โคราชครั้งสุดท้ายที่นครราชสีมาเขาพาซุปเปอร์สตาร์ไปรับเลย
อืมค่ะ ค่ะ อืม
คือวิชาน้อยพรทวีไปรับมาจากโคราชชกเสร็จไม่ต้องกลับบ้านนะจับใส่หิ้วใส่ใส่รถเก๋งมาอยู่ค่ายพรทวี
ไม่ต้องเก็บของอะไรเลยเตรียมให้หมดแล้ว
อ่าไม่ต้องเลยมาอย่างนั้นเกงตัวเดียวบอกห้ามกลับบ้าน <laughs> คนเราไม่มาไง
<laughs> ยังไม่ได้ลาพ่อลาแม่เลย
อ่าไม่ต้องลาพ่อลาแม่เลยบอกใส่แล้วค่อยลาทีหลังมันนะบอกเออ
เออ ค่ะ
บอกจับมาใส่มาเลยมาอยู่พรทวีอยู่ตอนนั้นอยู่เมืองนนท์วิชาน้อยพรทวีคือเป็นยอดนักชกยอดนักชกก็ไปรับเลย
อืม
ไปรับมาจากจากโคราช
อืม
มาตอนนั้นรู้สึกว่าจะเข้ากรุงเทพครั้งแรกอายุสิบหกปีสิบหกปีมาต่อยอยู่สองปีแล้วก็มาได้ชิงแชมป์ราชดำเนินอายุสิบแปดปี
โห
สิบแปดปีแชมป์ชั้นแรกแล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งเบนเข็มมาสากล
จน
สากลสากลราชดำเนินก็ได้แชมป์อ่าเอาชิงราชดำเนินได้แชมป์ที่อาจารย์ภาคภูมิใจคือตอนมาชิงแชมป์ภาคตะวันออกไกลแปซิฟิก
ค่ะ อืม
คนที่ยี่สิบของประเทศไทย
ค่ะ
ได้เป็นแชมป์น็อกมวยออสซี่เหมือนกันแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์โลกเหมือนกันที่มวยแชมป์โลก เอบี
ค่ะ
ซี คนแรกของประเทศไทยเหมือนกันที่ชกที่คูเวตนะชกชิงแชมป์โลกมวย boxing เอ บี ซี ที่พาบ้าที่เขาบอกไอ
ค่ะ
เอ บี ซี เอเชียเนี่ยแหละเราเป็นแชมป์โลกคนแรก
อืม ทุกเวที ซึ่งดูอะไรก็ดูจะบันทึกได้เป็นประวัติศาสตร์ได้หมดเลย สิ่งที่อาจารย์ทำ
ใช่
ไปมาหลายประเทศแล้วทั่วโลก จริงๆอาจารย์น่าจะพูดได้หลายภาษามากเลยนะคะเนี่ย
ยังเกินได้ได้ประมาณแปดภาษา
แปดภาษา
ครับ
พูด พูดได้เลยใช่ไหม หรือว่าพูดได้เฉพาะชกซ้ายชกขวา
พูดว่าว่าพูดได้ อ่าพูดได้คือหมายความว่าพูดพอรู้เรื่องอ่ะ
เพราะว่าเราไปทำงาน
อ่าไปทำงาน
หลายที่ถูกไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วแต่ละที่ไป ไปเป็นครูสอนต่างประเทศด้วยไหมว่า โอ้โห รายรับน่าจะอู้ฟู่มากอะ
ใช่คือก็มีครั้งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เราสอนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียมีญี่ปุ่นที่ที่เนี่ย คนที่จัดศึก เค วันเนี่ยแหละไปเห็นเราสอนแล้วก็ชอบใจให้มาสอนยินดีจะมาสอนมวยที่โอซาก้าเขาได้ไหมเขามีลูกศิษย์เป็นซูเปอร์สตาร์ชก
ค่ะ
คาราเต้ทัวร์นาเมนต์เขาบอกว่าให้เท่าไหร่เขาบอก เจ็ดวันให้แสนหนึ่ง
เหรอ
เจ็ดวันหนึ่งแสนบาท
เจ็ดวันแสนหนึ่ง
ครับ
บางคนหาครึ่งปีนะอาจารย์เจ็ดวันแสนหนึ่ง
มาหนึ่ง ใช่แล้วก็ค่ากินอีกวันละหนึ่งร้อยเหรียญ
สามเอาหนึ่งร้อยเหรียญในสมัยนั้นด้วย
โอนร้อยเหรียญสมัยนั้นด้วยแต่ละอาจารย์อาจารย์บอกว่าโอเคงั้นคุณตีตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
จากซิดนีย์แบงคอกแบงคอกโอซาก้าโอซาก้าแบงคอกนี้ได้ไหม เขาก็โอเค
แล้วอาจารย์ก็ทำงานแบบข้ามประเทศอย่างนี้เลยไปสอน
ความ ความความว่าเขาอยากได้เราอะ แล้วมันดังมันมันมันสุดยอดตรงไหนที่
ตรง
แม้แต่ไอ้บางกอกโพสต์
ค่ะ
เอาเราลงหน้าหน้ากลางเลยนะ
อืม
เขาลงหน้ากลางเป็นเป็นรูปแชมเปี้ยนอะ
ค่ะ จริงๆ นอกจากฝีมือนี่ไม่สงสัยแล้ว เพราะการันตีด้วยเข็มขัดแล้วสงสัยเรื่องรายได้เลยดีกว่าว่า
ใช่
โอ้โหชีวิต
ชีวิตรายได้ถ้าชกถ้าคิดเป็นตัวเลขนะคิดคิดเป็นเลขแต่สมัยเก่าจนสมัยก่อนสมัยนี้
นับกันเป็นวันเป็นแสนค่ะ อืม
คิดเป็นประมาณสามสิบล้าน
ทั้งหมดที่หาได้มา
ครับประมาณสามสิบล้าน
สามสิบล้าน แต่สามสิบล้านนี้ยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่เลยครับ
ไปไหนแล้วอะ
หนึ่งหนึ่งเรานะเราภูมิใจตรงที่ว่าถึงเราจะสำเร็จเทมาบ้างเป็นบางเวลาแต่เราก็เลี้ยงครอบครัวคือยี่สิบชีวิต
อ๋อ อ่า อ่า
เราเลี้ยงคนเดียว
ค่ะ
เหมือนกับส่งพ่อส่งแม่ส่งหลาน ส่งน้องเรียน
ค่ะ
เนี่ยเราก็ภูมิใจ เราสามารถเดินไปตายบ้านไหนก็ได้
อืม
มีมีคนยินดีเพราะว่ารักเราทุกคนเพราะเราเป็นคน
ค่ะ
เคยมีอะไรให้เขาเหมือนกับโอเคนมค่านมหลานค่า เลี้ยงดูพี่น้องอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราภูมิใจตรงนี้
โอเค เราก็ได้ช่วยเขา แต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้จ่ายมากเกินไปพูดพูดง่ายๆเลย
ใช่หลงตัวเอง
เหลิงเหรอ หรืออะไรดี
เหลิง คำนั้นน่ะน่าจะนั่นน่ะน่าจะเป็นคำนั้นน่ะ
คำนั้นเลย
เราเหลิงเออเงินเราหา คนเรานี่หาเงินได้ง่ายๆใช่ไหม
ค่ะ
เราเราหาหาได้ง่ายๆมันก็เพื่อนฝูงก็เยอะ
อืม
เพื่อนฝูงเยอะนี่นะ
ก็มีหลายอย่างที่
ใช่เราพลิกผัน
พลิกผัน จนทำให้ชีวิตจากที่เคยขึ้นสูงๆมา มันตกขนาดไหนคะอาจารย์
โอ้โหคิดดูว่าแทบจะเลิกมวยแล้วตอนนั้นชกมวย ก็ซ้อมดีนะทำทุกอย่างก็ดีทุกอย่าง แต่แปดไฟต์รวดเนี่ยแพ้
อืม
จนคิดจะเลิกแล้วจนกระทั่งไปหาหลวงพ่อคูณ
อืม
หลวงพ่อทำไมผมแพ้พูดภาษาโคราชนะ
อืม
ทำไมผมแพ้บ่อยแท้อย่างเงี้ยเอ้ยนายเอ้ยเวลาขึ้นก็อย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อ
อื
สู้ต่อไปเด้อเนี่ย
ม ค่ะ
ไปหาหลวงพ่อคูณเสร็จหลังจากกลับมาแต่หลวงพ่อคูณโอ้เชื่อไหม น็อกเก้าไฟติด
จากที่เคยเกือบคิดจะเลิก สุดท้ายก็กลับมาได้
น็อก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 คือมวยตั้งแต่เขาพองตั้งแต่เขาสด
ค่ะ อืม
น็อกน็อกน็อกรวดจนกระทั่งโอ้ ต้องเบนเข็มกลับมาต่อยสากลใหม่อีก
อันนี้หลังจากที่คิดจะเลิกแล้วจริงๆจุดนี้ต้องไฮไลท์กันอีก
หลังจากที่เลิกมาแล้ว ใช่ใช่
อีกสักเบรกหนึ่งเลยดีไหมคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของนักมวยส่วนใหญ่เลยที่ตอนนี้อาจจะเป็นอยู่ที่เคยขึ้นไปจุดสูงๆแล้วก็ดิ่งลงมา
น่าจะใช่น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณ ใช่แล้วก็ลงดิ่ง
เดี๋ยวก็ต้องผ่านทางผู้ที่มีประสบการณ์ มีคำสอนอีกมากมายที่อยากจะมอบให้กับนักน้องนักมวยรุ่นใหม่นะคะ
ครับ ครับ ใช่
รวมถึงคนทั่วไปด้วยชีวิตล้มแล้วลุกขึ้นมายังไงพักกันก่อนสักครู่กลับมาค้นหาแรงบันดาลใจกันต่อกับ
ใช่ ครับ
iStyle ค่ะ
ครับ
มีขึ้นก็ต้องมีลง มีล้มก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ แล้วผู้ที่ ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่งอย่างอาจารย์สกัด พรทวี จริงๆต้องให้คำแนะนำกับน้องๆรุ่นใหม่ๆแล้วด้วย เพราะว่าหลายคนคงเคยประสบกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ อาจารย์
ใช่อาจารย์
มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
คือเกินถึงช่วงที่เวลาเราตกนะ ตกจนอ๋อคิดอยากจะเลิกมวยแล้วล่ะชกเท่าไหร่ก็แพ้ชกแปดไฟต์ติดนะ
อืม ค่ะ
อาจารย์ลงไป จนกระทั่งเอ่อเขาไปหาหลวงพ่อคูณมีครั้งเขาไปหาหลวงพ่อคูณ
ย้ำอีกครั้งหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณนี่เป็นเป็นเป็นสอนว่าอืมนายเอ้ยเวลาขึ้นก็อย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อเด้อเราขยันเราตั้งใจมุ่งมั่นมันก็จะมันก็จะประสบผลสำเร็จได้คือเก่าเหมือนกับคำที่ว่าถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้อีกได้ไหม
สอนว่า อืม อื
เออถ้าเป็นคนดี
ม ค่ะ
จะดีกว่านี้ได้อีกเท่าไหร่
ใช่
นั่นแหละเรา
เอาชนะตัวเองดีกว่าก็ไม่ต้องคิดว่าจะไปเอาชนะใครหรืออะไรใช่ไหมคะ
ชนะตัวเองดีกว่าใช่ ใช่ชนะตัวเองให้ได้ ถ้าเราชนะตัวเองไม่ได้ถ้าเราไปยอมแพ้ตัวเองมันก็มันก็เราท้อเราไม่ท้อดีกว่า จากเราซ้อมแค่นี้เราซ้อมหนักอีกได้ไหม
อืม
เราซ้อมหนักอีก
ค่ะ
จนกระทั่งมันประสบความสำเร็จน็อกเก้าไฟติดเลยทีนี้ <laughs> จากแพ้
ค่ะ
จะจะแพ้เก้าไฟแล้วกลับ
นอกเข้ามาจากที่คิดจะเลิกเราก็เลยลุยต่อเลยแล้วก็
น็อกเอ่อคิดจะเลิก ลุยต่อ
ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆคนอื่นๆด้วยจริงๆ
ใช่
แม้จะอยู่วัยนี้แล้วแต่อนาคตของอาจารย์อยากทำอะไรอีกไหมคะในวงการมวย
อยากทำอาจารย์อยากจะต่อยถึงอายุเจ็ดสิบปีจะลองเบนเข็มแต่ว่าอยากอยากลงกินเนสบุ๊ก
ค่ะ
อ่าเราก็เจ็ดสิบปียังต่อยได้อ่ะอ่ายังซ้อมอาจารย์ยังไวเหมือนเดิมแล้วอาจารย์เลยลองต่อยกระสอบให้ดูนะ
ผู้ชก
ดีไหม
ดู ดีค่ะ
อ่าลองก็ต่อยกระสอบว่า
จะต้องยืนห่างๆนะ <laughs>
ใช่ว่าอาจารย์จะต่อยได้เร็วขนาดไหนต่อยได้ได้ไวขนาดไหน
โอ้โห ค่ะ
ยังเหมือนเด็กไหมเออเด็กเยอะบางคนยังต่อยไม่ได้ไวเท่าเท่าอาจารย์นะ
ค่ะ ใช่เพราะเด็กสมัยนี้วงมวยก็ยังดังอยู่จริงๆแหละแต่ว่ารูปแบบก็คงจะต่างกันไปนะคะสมัยนี้กับสมัยก่อนเฟื่องฟูเหมือนกันแต่ว่าอะไรที่มันต่างกันอาจารย์มองว่า
อ่า ใช่ ใช่ต่างกัน เอ่อแตกต่างกันคือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะซ้อมเขาจะมุ่งมั่น
อืม
มุ่งมั่นกว่าเด็กสมัยนี้
ค่ะแล้วความมุ่งมั่นของนักมวยแต่ละคนนะคะอาจารย์มองว่าเป็นยังไงบ้างสมัยนี้
ก็เลย ผมว่าการมุ่งมั่นของของสมัยนี้สู้สมัยก่อนไม่ได้
อืม
สมัยก่อนเขามันซ้อมก็ซ้อมจริงซ้อมจังซ้อมก็ซ้อมหนักก็หนักซ้อมก็ซ้อมเดี๋ยวอาจารย์จะเร่งให้ดูแล้วกระสอบเขาเร่งกันยังไงความเร็วความเร็วเร่งเร่งเร่งสุดเร่งใหญ่ให้เล่นให้นะจะเล่นให้ดู
อืมพูดแล้วก็อยากดูเลย
ให้ให้ ให้ให้ให้เด็กรุ่นหลังรู้ว่าโอเค
ค่ะ
เฮ้ยมีอายุขนาดนี้ร่วมจะหกสิบแล้วยังยังได้ขนาดนี้เหรอ
ค่ะ นี่อาจารย์ท้าแล้วนะ
เออ ท้าเลย
อาจารย์ท้าว่า
ท้าเลยว่าเอา
ซ้อมมาเลยอีกสิบปีอาจารย์เจ็ดสิบก็เฮิม
คุณเตะเบิ้ลได้เร็วขนาดไหนอาจารย์ก็เตะเบิ้ลได้เร็วขนาดนั้น
อืม
อ่า
และนอกจากฉายาของราชาน็อกเร็วแล้วอาจารย์ยังมีอีกสุดยอดความสามารถก็คือการรำมวยไทยอันนี้ก็การันตีด้วยจากหลากหลายรางวัลหลากหลายเวทีเหมือนกัน
อ่า ใช่ คือสิบเอ็ดปีซ้อนที่เราได้มาเนี่ย
ค่ะ
ราชเมืองลุมพินีนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนี่เราคือแชมป์แชมป์ลำมวยสวยที่สุดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
โอ้โห
มันก็ตั้งกรุงกรุง
ค่ะ
กรุงรัตนโกสินทร์มานี่คือเราเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่อันดับหนึ่งเป็นแชมป์
ปีนี้ ปีนี้กรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยสามสิบสี่ปีแล้วนี่คือยังเป็นตำนานที่มีชีวิตรำมวยไทยสวยที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่
iStyle ขออนุญาตชมอาจารย์รำมวยไทยด้วยได้นะคะ
ได้ได้ ได้
ค่ะงั้นให้อาจารย์ฝากถึงนักมวยรุ่นใหม่ๆหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากนักมวยรุ่นใหม่ๆว่าถ้าเราตั้งใจก็ต้องประสบผลสำเร็จอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อ
ค่ะ
เราต้องสู้สู้แล้วก็เพื่ออนาคตคือการชกมวยเนี่ยสามารถเลี้ยงชีพทำสามารถทำให้เรามีอนาคตที่ดีสามารถช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องได้เหมือนกัน
ค่ะ นั่นน่ะสิเพราะบางคนเอ๊ะชกมวยอาจจะได้แค่ช่วงวัยฟิตฟิตวัยหนึ่งหลังจากนั้นแก่ตัวไปทำยังไงดีก็ยังหาเลี้ยงชีพได้
ใช่ ใช่แล้วเราสามารถเป็นครูฝึกได้ครูฝึกได้ระดับเป็นเงินเดือนหมื่นเหมือนกัน
ค่ะ นะ
อ่า
ใครอยากจะมาเริ่มอาชีพนักมวยนะคะมาฝึกมาซ้อมที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ได้ก็อาจารย์ตอนนี้ก็จะอาจารย์จะสอนอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ยิม
ค่ะ
โดยมีคุณปัญญาเป็น หัวหน้าคณะกัญญาสุวรรณไพวัฒนะนี่แล้วก็แล้วครูฮิปปี้สิงห์มณีก่อนอื่นต้องต้องพูดถึงสองคนนี้ก่อนว่า
ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจที่สามารถฉุดอาจารย์ขึ้นมาจากคนที่แก่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยอย่างเงี้ยยังกลับมาเป็น
อื ม
กลับมามีชื่อเสียงอีกได้
กลับมามีชื่อเสียงมาสร้างโอกาสให้กับน้องๆอีกหลายคนเนาะ
แล้วก็ใช่ใช่ ใช่แล้วแล้วก็ยิมหนึ่งที่เล็งเห็นความดีของอาจารย์ว่าอาจารย์ยังมีฝีมืออยู่ก็คือ
ค่ะ
Thai Boxing Master พัฒนาการหกสิบ
ค่ะ ได้เลยฝากไว้เลยสองยิมนี้นะคะใครสนใจมา
ครับ ครับ อยู่ใกล้ยิมไหนก็ไปยิมนั้น
เรียนรู้อาวุธโดยเฉพาะหมัดที่เป็นหมัดเด็ดของอาจารย์เนี่ยก็มาเรียนกับอาจารย์สกัดพรทวีได้นะคะ
ใช่ ใช่
และเรายังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยการรำมวยไทยที่การันตีด้วยแชมป์ สิบเอ็ด สมัยมาแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะรำมวยไทยให้เราดูกันในช่วงท้ายค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ใช่
อาจารย์สกัดมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตนเองได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงนิดนึงอาจารย์บอกว่าโอเคหลังจากรำมวยแล้วอาจารย์จะลอง
อ่ะอีกนิดนึง
ชกหมัดเท้าเข่าศอกที่กระสอบตรงนั้นอ่าต้องดูดูว่าเออ
โอ้โห อันนี้ไม่พลาดเลยอันนี้คุณผู้ชมอยากดูแน่ๆและก็ห้ามกระพริบตาด้วยนะเพราะเร็วมาก
อาจารย์อายุขนาดนี้ ใช่ ความเร็วความหนักความคมของอาวุธเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกนี่คือเตะยังไงได้เร็วเตะยังไงได้หนัก
ได้ค่ะ
อาจารย์จะสอนเทคนิคแล้วใครเห็นว่าอาจารย์โอ้เตะได้ขนาดนี้อยากมาเรียนกับอาจารย์ก็มา
อืมนี่คือแรงบันดาลใจดีๆนะคะจากอาจารย์สกัดพรทวีค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตนเองได้เพียงแค่คุณกล้าที่จะเลือกด้วยตัวเองค่ะสำหรับวันนี้ iStyle ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญอาจารย์ถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
ขอรับชมอยู่นอกสังเวียนแล้วกัน
โอเค